สวัสดีครับ ผมนายชลนาถศิลาราชครับผมบริษัท PHA Automation ครับแผนก Service Engineer ครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการ ประกอบสายและขั้นตอนการประกอบสายไฮดรอลิก ที่ลูกค้าได้สั่งกับทาง PHA ของเรามา เป็นการประกอบสายเพื่อจะส่งมอบให้กับลูกค้า ก่อนอื่นครับผมต้องรู้จักสเปคของสายไฮดรอลิกของลูกค้าครับว่ามีขนาดเท่าไหร่ครับหัวสายสองฝั่งเป็นแบบไหนแบบตรงสองข้างหรือแบบตรงข้างหนึ่งงอข้างหนึ่งครับแล้วก็ความยาวเราก็ใช้ความยาวตลับเมตรวัด ครับ เมื่อรู้สเปคแล้วเราก็มากำหนดสายไฮดรอลิกของเราแล้วทำการประกอบสายแล้วก็หัวในขั้นตอนต่อไปเรา mark เสร็จแล้วเราก็มาตัดตามตำแหน่งที่เรา mark โดยใช้เครื่องตัดสายนะครับ เมื่อเราตัดสายได้แล้วเราก็จะมาทำการเป่าลม ครับเพื่อไล่ เศษ สกปรกออกมาครับ จากนั้นเราก็ทำการ ยัดหัวสาย ตัวนี้ ตามสเปคลูกค้าก็กดลงไปครับ ใช้น้ำหนักตัวกดครับสเปคลูกค้าก็คือใช้หัวตรงสองข้างเราก็จะใช้หัวไฮดรอลิกตรงสองข้างครับ ยัดเรากดไป สิ่งสำคัญในการประกอบหัวสายก็คือ การยัด ว่าเราก็ต้องดูการยัดวัดว่ามันสุดหรือเปล่า ขั้นตอนต่อมา ในเมื่อเราได้ความยาวสเปคหัวสายแล้วก็แบบหัวสายที่ต้องการแล้วเราก็จะมาทำการ crimp หรือทำการบีบสายไฮดรอลิกครับ โดยใช้เครื่องบีบ ของเราใช่ครับก่อนอื่นก็คือเปิดเครื่องครับ แล้ว เรามีการตั้งค่าไว้เรียบร้อยแล้วครับแล้วเราก็เอาหัวสาย ยัดเข้าไป เมื่อบีบเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาตรวจเช็คค่าบีบของเราว่าได้ตามสเปคหรือเปล่าถ้าได้ตามสเปคแล้วเราก็ ทำการบีบอีกข้างหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ จะทำการ packing ในลำดับต่อๆไปครับ ก็ เสร็จสิ้นไปแล้วครับกับการสาธิตวิธีการประกอบสายไฮดรอลิกของบริษัท PHA Automation ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ ซึ่งลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามได้ทางเว็บไซต์ของเรา ที่ขึ้นตามลิงก์ ตรงนี้ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ